สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับ 3 จำนวนนะคะ โดยคุณครูจิตนะคะ มาดูตัวชี้วัดกัน นะคะ ดูตัวชี้วัดของวันนี้นะคะ นักเรียนดูจุดสีแดงด้วยนะคะ ชี้ไปตรงไหนนักเรียนอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกของจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 นะคะ ในตัวชี้วัดที่ค 1.1 ข้อ 4 นะคะ สาระ การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบวกจำนวนนับ 3 จำนวนนะคะ นักเรียนฟังคุณครูอธิบายแล้วตาดูในสไลด์ภาพจอของนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกจะไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสังเกตภาพบ้านบนกระดานนะคะ อ่านตามไปด้วยนะคะ ตามลูกกลมๆสีแดงนี่นะคะ นักเรียนสังเกตภาพบ้านบนกระดานมีภาพอยู่มีบ้านอยู่3หลัง หลังที่1มีแมว3ตัว หลังที่2มีแมว5ตัว หลังที่3มีแมว6ตัว เขาบอกว่าบ้านทั้ง3หลังมีแมวรวมกันกี่ตัว เอาลูกลองรวมดูว่าได้กี่ตัว แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยว่าตรงกันไหมนะคะ เอารวมแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด14ตัว ก็คือเอาบ้านหลังที่1จำนวนบ้านหลังที่1บวกกับจำนวนบ้านหลังที่2นะคะ3บวก5ได้เท่ากับ8แล้ว8เอาไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือบ้านหลังที่3บวกกับ6นะคะ ก็ได้8แล้วนับต่อ อีก6จำนวน8แล้ว9 10 11 12 13 14ก็ได้เท่ากับ14นะคะ ดูต่อนะคะ นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบอย่างไร ก็เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้ก็คือ นำ3จำนวนมารวมกันนะคะ ในการหาผลบวกของจำนวนนับ3จำนวนควรทำอย่างไรทำยังไงคะที่คุณครูบอก ก็คือเอาจำนวนที่1กับที่2มารวมกันก่อนใช่ไหมคะ แล้วกับ บวก2จำนวนใดก่อนก็ได้ นักเรียนจะเอาบ้านหลังที่1บวกกับบ้านหลังที่2แล้วได้เท่าไหร่เอาไปบวกกับบ้านหลังที่3นะคะหรือจะเอาบ้านหลังที่1ไปบวกกับบ้านหลังที่3ก่อนก็ได้ได้เท่าไหร่ก็เอามาบวกกับจำนวนที่เหลือเหมือนกันนะคะบวก2จำนวนใดก่อนก็ได้จากนั้นจึงบวกกับจำนวนที่เหลือนะคะบวก2จำนวนก่อนแล้วก็พอได้เท่าไหร่เอาไปบวกกับอีก1จำนวนนะคะ มาดูนะคะนักเรียนพิจารณาแถบโจทย์ดังนี้ดูโจทย์นี้นะคะ4บวก2บวก8เท่ากับนะคะดู นักเรียนมีวิธีหาผลบวกทั้ง3จำนวนได้อย่างไรนักเรียนจะหายังไงคะเมื่อกี้คุณครูบอกแล้ว คะ เราก็ทำไมคะบวก2จำนวนใดก่อนก็ได้แล้วจึงบวกกับจำนวนที่เหลือนักเรียนจะบวก4กับ2ก่อนก็ได้เมื่อได้4บวก2ได้เท่าไหร่แล้วจึงเอาไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ8นะคะก็จะได้คำตอบออกมาเอามาดูก่อนนะคะ ทีนี้นักเรียนมีวิธีการบวกอย่างไรให้ได้คำตอบที่รวดเร็ว ทำยังไงที่จะได้คำตอบรวดเร็วในจำนวนการบวกจำนวน3หลักดังนี้ ดู ให้บวกจำนวน2จำนวนใดๆที่มีผลบวกเป็น10แล้วจึงรวมกับจำนวนที่เหลือเมื่อกี้4บวก2บวก8เขาบอกว่าถ้าจะให้เร็วให้เราบวกจำนวน2จำนวนให้เป็น10ก่อนแล้วจึงจะนำไปบวกกับจำนวนที่เหลือมาดูนะคะการแสดงหาผลบวกมาดูนะคะ วงเล็บ4บวก2บวก8เขาบอกให้เป็น10ก่อนใช่ไหมคะเอา4มาวางไว้เลย บวกด้วย2บวก8ได้เท่าไหร่2บวก8ก็ได้10วาง10ไว้เห็นไหมคะ4เป็นตัวเลขที่จำนวนที่เหลือ เรามาบวก2จำนวนนี้ก่อนคือ2กับ8ให้ได้เป็น10 8บวก2หรือ2บวก8ก็ได้เท่ากับ10 4บวก10ก็เท่ากับ14เห็นไหมคะมันจะเร็วกว่าถ้าเราบวก4บวก2ได้6เอา6ไปบวกกับ8เอา8ไว้ใจขึ้นมา6นับต่อมันจะช้ากว่าแต่ถ้าว่าเป็นจำนวน10จำนวนที่เหลือ10บวกกับ4ก็ได้เท่ากับ14นะคะเข้าใจเนาะดูต่อนะคะ ดูก่อนนะ ดูก่อนนะคะ การบวกจำนวนนับ3จำนวน นักเรียนสังเกตนะคะ มีนักเรียนดูด้วยนะคะที่คุณครูชี้มีโหลอ่านว่าโหลนะคะหอโลโอโหล มีโหลปลาอยู่3ใบโหลปลามีอยู่3ใบ ใบที่1มีปลา4ตัว ใบที่2มีปลา5ตัว ใบที่3มีปลา6ตัว การบวกจำนวนนับ3จำนวนใบที่1มี4ใบที่2มี5และใบที่3มี6นะคะทีนี้เรามาดู เขาบอกว่าถ้านำปลาในโหลปลาทั้ง3ใบมารวมกันจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัว เอาโหลปลาทั้งหมดนี่ทั้ง3ใบนี้มารวมกันจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัว ดูต่อนะคะ มาดู วิธีคิดนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูก่อน วิธีที่1เขาบอกว่านับจำนวนปลาในโหลใบที่1ใบที่1นักเรียนดูในกรอบสีแดงไหมคะ นำโหลปลาใบที่1กับโหลปลาใบที่2มารวมกันก่อน แล้วจึงไปนับรวมกับโหลใบที่เหลือนี่ไงนะคะโหลปลาใบที่1มีจำนวน4ตัว โหลปลาใบที่2มีจำนวน5ตัวนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกก็คือทำไมคะวงเล็บเพราะเราบวกเรามารวมใบที่1กับใบที่2ก่อนใช่ไหมคะเราก็ต้องวงเล็บเปิด4บวก5วงเล็บปิดบวกด้วย6เท่ากับเท่าไหร่นี้การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์นี้เรามาดู4ในวงเล็บ4บวก5บวก6 4บวก5ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ4บวก5ก็ได้เท่ากับ9เอา9มาใส่เหลือจำนวนที่เหลือคือ6บวกด้วย6 9บวก6นักเรียนนับต่อจาก9อีก6จำนวน นับต่อจาก9อีก6จำนวนก็คือ เท่าไหร่คะ9แล้ว10 11 12 13 14 15ก็ได้เท่ากับ15นี่วิธีการคิดใน ขั้นที่1นะคะวิธีที่1ต่อไปเรามาดูวิธีที่2 วิธีที่2เขาบอกว่านับจำนวนปลาในโหลใบที่2กับโหลใบที่3เมื่อกี้เรานับจำนวนปลาใบที่1กับใบที่2แต่คราวนี้เรามารวมจำนวนใบที่2กับใบที่3ก่อนนะคะแล้วจึงค่อยไปรวมกับ จำนวนใบที่1ดู นะคะ ในกรอบนี้นะคะเราจะรวมนี้ก่อนเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิม4บวกแต่เปลี่ยนวงเล็บเปิด5บวกด้วย6วงเล็บปิดเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราบอกแล้วว่าในการบวกเลขก็ตามถ้ามีวงเล็บให้เราทำในจำนวนในวงเล็บก่อนแล้วค่อยไปทำกับจำนวนที่เหลือนอกวงเล็บ4บวก5เอา4เดิมดึงไปวางไว้เลย4บวกด้วย ในวงเล็บ5บวก6ใช่ไหมคะ5บวก6เท่ากับเท่าไหร่5บวก6นักเรียนก็ต้องทำไมคะ นับต่อ6ไว้ในใจนับต่ออีก5จำนวน6แล้ว7 8 9 10 11ก็ได้เท่ากับ11กลายเป็นว่า4บวก11 11นับต่ออีก4จำนวน11แล้ว12 13 14 15ก็เท่ากับ15นี่วิธีที่2นะคะวิธีที่1เราเอาใบที่1บวกกับใบที่2วิธีที่2เราเอาใบที่2บวกกับใบที่3ต่อมาวิธีที่3วิธีที่3เขาบอกว่านับจำนวนปลาในโหลใบที่1กับโหลใบที่3รวมกันก่อนเอาโหลใบที่1กับโหลใบที่3มารวมกันก่อนแล้วจึงไปนับรวมกับใบที่2เอาดูใบที่1มี4ตัวใบที่3มี6ตัว เอา4กับ3มารวมกันก่อนให้เป็น10แล้วจึงจะไปรวมกับใบที่2ซึ่งเป็นหลักเดียวดูประโยคสัญลักษณ์นะคะประโยคสัญลักษณ์นักเรียนดูนะคะ ก็เขียนได้วงเล็บ4บวก6วงเล็บปิดบวกด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ เราก็บวกในจำนวนเราต้องบวกจำนวนในวงเล็บนี้ก่อนก็คือ4บวก6 4บวก6ได้เท่ากับ10เอามาใส่ แล้วบวกกับจำนวนที่เหลือคือ5บวกด้วย5เท่ากับง่ายไหมคะ10บวก5ก็ต้องได้เท่าไหร่คะ 15 ใช่ไหมคะ เพราะ0บวก5เท่ากับ5นะคะ ดังนั้นทั้ง3วิธีจะได้คำตอบเดียวกันคือมีปลาทั้งหมด15ตัว นักเรียนจะทำวิธีที่1ที่2หรือที่3ก็ได้ แต่ถ้าจะให้เร็วเราควรทำวิธีที่3คือรวมบวกให้ได้10ก่อนแล้วจึงจะไปบวกหลักโดด นะเลขโดดตัวเดียวหลักเดียวมันจะได้เร็วได้คำตอบที่เร็วกว่า เข้าใจนะคะถ้าเข้าใจคุณครูก็ทำไมคะ ผ่านนะคะ มาดูสรุปทีนี้ นะคะที่เราเรียนมาทั้งหมดการ บวกการหาผลบวกของจำนวนนับ3จำนวนการรวมจำนวน2จำนวนใดๆที่รวมกันเป็น10ก่อน นะคะก็คือวิธีที่3ให้รวมเป็น10ก่อนแล้วจึงรวมกับจำนวนที่เหลือ ช่วยให้หาผลบวกได้เร็วขึ้น เห็นไหมคะ คือวิธีที่3เอามารวมให้เป็น10ก่อนแล้วก็ไปรวมกับจำนวนที่เหลือมันจะหาผลบวกได้เร็วขึ้นนะคะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า82นะคะอ่านคำสั่งให้ดีแล้วก็เติมตัวเลขที่หายไปนะคะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จบการเรียนการสอนในวันนี้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะในวัน คาบหน้าในวันพฤหัสนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีทุกคนนะคะ